โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็บ่เตียงมาอยู่บ้านนาโพพี่น้องเอ้ย เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตก็คือสิมาหาเอื้อยแต่ง พี่น้องเอื้อยแต่งที่บ่เตียงเคยมาถ่ายคลิปตั้งหาลาวหลายเทื่อแล้วแหละพี่น้อง พอดีมีผู้ใหญ่ใจดีหั้นแหละ ชื่อแม่ สุปไทยแหละเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียงซื้อข้าวสาร จำนวน10กระสอบไปให้พี่น้องคนทุกข์คนยากเนาะบ่เตียงก็เลยคิดเห็นว่าเอื้อยแต่งเลาก็เป็นครอบครัวหนึ่งที่ทุกข์ยากและก็ขาดแคลนบ่มีข้าวมีน้ำกิน แต่บ่เตียงมาถ่ายคลิปเลาสองเทื่อแล้วแหละแต่ยังบ่มีผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยเลาพี่น้องเนาะ บ่เตียงก็เลยกลับมาหาเลาเอาข้าวมาให้เลาจักกระสอบพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวไปถามไถ่เบิ่งเลานำกันพี่น้องเนาะ เมื่อกี้นี่มาก็บ่เห็นเลาเลาไป สิใดบ่รู้พี่น้องไปหาอยู่หากินนี่แหละ ก็ได้ให้ชาวบ้านไปแนะนำ หรือว่าไปนำเลามาหั้นแหละพี่น้องเนาะ เลาก็หากะมาพี่น้องตอนนี้เนาะไปเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย โอเค <laughs> สบายดีไอ้แตง <laughs> สบายดีสบายดีครับ เอาคือเฮือนซานคือกึ่งปึ้งไปซี่บัดนี้
มันฮ้อนย่าเอ้ยยุงนั่นแหละเลิ้กออกยุงกินลูก
โอ โดย
ฮ้อนแดดละฮ้อน
อ๋อเดี๋ยวเด้อขออนุญาต มันร้อนบ่
โดย
อ๋อ
ฮ้อนละเลิก
ก็เลยรื้อออกบัดนี้
มาแต่สวนยะสวนอ้อยพร้อม ฮือเขาไปนอนสวนอ้อย
เจ้าหั้น
มาเลยนะ
อ๋อ
โดย ออกมาละฮ้อนละเพยออกเลย
ไปนอนสวนอ้อย
นอนสวนอ้อยตัดอ้อย
ตะเฮิงเลย
อยู่ อยากเข้า10คืน10ปลายคืนนี่แหละ
ปอหากะมานี่บ่นี่
โดยมาได้สาม
อ๋อแต่เรามาก่อนนี่ก็บ่เจอเจ้าเด้อซั้นนี่เนาะ โอ
โดย้
โดยเราไปสวนอ้อยพี่น้องเอ้ย
ไปตัดอ้อย
อา
เพิ่นจ้างตัดอ้อยไปตัดอ้อย
โดย ก็พอได้อยู่บ่ไปตัดอ้อยตัดมันก็
ได้แต่ชื่อเขากินนี่แหล้วยายออกมาแล้วชื่อเขาชื่อน้ำแล้วพอได้อยู่กันไปไปมานั่น
อ๋อ โดย
พอได้
พอได้ซื้อข้าวกินเนาะใช้ลูกเต้าไปไสเบิดซะ
โดย ลูกเต้าเขาไปน้ำพ่อมันพ่อไปตัดอ้อย
อืมเพิ่นยังไปตัดอ้อยอยู่บ่
ไปเที่ยวรถเพิ่นเที่ยวแล้วไปน้ำเพิ่น
อ๋อได้มื้อเท่าใดเอื้อยผู้หนึ่งนี่ตกมื้อผู้เท่าใด
ว่าแต่ไปฮอดร้อยเลยคำอ้อยใหญ่อ้อยยาวว่าแต่ทกน้ำพ่อน้ำ
อื
เพิ่นจ้างมัด400คันมัด500แล้วกอง
ม อ๋อ
บัดมือเมื่อยแล้วบอกกอง ลังมือกับช่องพ่อแม่แล้วได้มือ60
อ๋อ
หันผู้เดียวแล้วแหละมือ30สี่มือ40ผัวนะ
อืม
ค่ารถปัด10,000เพิ่นจ้างเพิ่นโดย
รถไถบ่ อ๋อ
รถไถเพิ่นไป
จ้างค่ารถไปอีก
จ้างค่ารถไปกันดงแก้งแฮดพอ
อื
มือ 10,000
ม ไปตัดอยู่บ้านเก้งเฮดเมืองไชยบุรีพู้
โดย
ป๊อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลิกก็ไปมาแล้วไปแล้วคันเที่ยวแล้วไปลูกน้อยนี่บัดบ่มีผู้เอากันเอาไปน้ำบัดรถเพิ่นเต็ม
อื
คันฮุบไปนอนแล้วได้ไปไปเดี๋ยวฮุบไป
ม โดย
ไปนอน
ปันอันไป
พอได้ใช้
ไปเฮ็ดนี่ตัดได้จักคนเอ่ย
ลูกบ่
อันทั้งเบิดที่เฮ็ดงานได้น่ะจักคน
ตัด สามนี่แหละ
สามคน
ผู้ใหญ่ลูกผู้กกแล้วตัดได้
ลูกเอ้ยมีจักคนน่ะลืม่สี่คนเนาะ
สี โดย
โอ
ลูกสี่คนผู้หญิงนั่นแหละเขาโรงเรียนป.1
้
คุ้มให้ไปลูกเอ้ยสิเลยแม่กันไปนอนแล้วไปน้ำแม่ปัดไปเขา
อ๋อ อื
กันแม่ออกมาแล้วให้ไป
ม
บ่ให้ปะได้เว่าน้ำคู่สิแหละกันเทื่อไปก็ไปอันย่าเอ้ยสิแหละมาเทื่อ
โอ้
มาแล้วเขาแล้วให้เอาคือเก่าได้สิแหละ
มันบ่มีเนาะ
มันบ่มีไปอยู่น้ำลูกน้ำเต้าแล้วกันป้าไว้แบบบ่มีผู้อยู่น้ำบัดได้ฮุบไป
อื
ไปเทื่อเก้าคืน10
ม
คืนบัดมึงเว้าซัวได้ลูกบ่เป็นเทื่อ
อื ม
ใหญ่กล้าหน้าขึ้นนะเขาไปรับจ้างทำงานบัดเฮ็ดใส่ลูกบัดพาออกมาบัดให้ไปโรงเรียน
อื
ได้จำใดก็เอาลูกเอ้ยสิแหละ
ม โดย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 
พอได้เขียนชื่อตัวเองเป็นก็เอามันชั่วและแม่นี่ มีแต่ทุกข์แต่ยาก
อ๋อ ก็บ่ชั่วแหล้วมันบ่มีเฮ็ดได้ใดเนาะ
มีแหละมีแต่พาลูกไปนอนดงนอนป่า
<laughs> เออ
ให้อยู่แหละ
แล้วก็ยังอาศัยอยู่กระต๊อบน้อยนี่คือเก่าเนาะ
อยู่อันนี้แหละอันย่าอยู่บ้านเก่านี่แหละ
โอ
อยากเพิ่นสิมาป้ลุกเฮือนปลุกชานยามใดล่ะคะไม่เงินไม่คำเลยบัดเพื่อลูกสิใหญ่ เจ้าชื่อเอาเด้อ คันสั่นข่อยมาปลุกเฮือนใส่ได้พังอยู่คออยู่ตามจับเพิ่นมาปลุก
อื ม โดย
อยู่ไปแบบนี้แล้วง่าย
ดินภายในอันนี้จะว่าเจ้าอยู่ตะกี้
ดินอันนี้แหละดิน ละเบ้าดินนี่แล้ว
ดินน่ะบ่าวอ๋อ
เพิ่นนำลูกเอาเมียแล้วเพิ่นบัดมาปันเอาน้ำพ่อน้ำแม่แหละคออยู่น้ำเพิ่น
อ๋อแต่ของเอื้อยน่ะบ่ได้มีหยังเนาะ
บ่มีละของแม่ของเอื้อยนี่คำเอื้อยก็ไปน้ำผัว
อื
คำแม่บ่มีเพิ่นก็ใบมี
ม โดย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 
ให้นาละเก้าให้สิบให้ไปอยู่น้ำเพิ่นละได้เฮ็ด
อ๋อ
และ ผู้เอื้อยน่ะบัดผัวเพิ่นไข้แน่ละเพิ่นไปน้ำผัวไปเฮ็ดน้ำผัวแล้วก็เฮ็ดนาหมู่นะมันก็ดิ
อ๋อ
มาเพิ่นป้าเพิ่นติ่มเพิ่นบ่มีผู้เฮ็ดแล้วมันไปเฮ็ด
เจ้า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 
เฮ็ดกินพอได้ใช้กินเขามันนั่น
อ๋อ
เตงบัดบ่มีรถมีรางบัดไปเฮ็ด ไปเฮ็ดนาเพิ่นก็สิได้เฮ็ดบ่เจ้าบ่มีรถ
โดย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 
แล้วเพิ่นยามเฮ็ดแล้วไปเฮ็ดน้ำหมูเฮานั่นดำน้ำเพิ่นจ้างเพิ่นจ้างแล้ววัน40วัน30นี่แล้ว
อ๋อ
แล้วพอได้กินไปยามดำก็ดี
โดยโดยโดย
กับเบามาให้กินแล้วจืนแล้วดีใจแล้วได้กินข้าวได้อยู่ได้พัก
<laughs>
ไปลังเทื่อไปอยากได้เงิน
ลางเทื่อได้เงินมาผัดอันน่ะไปซื้อข้าวกินเบิดเนาะ
มาให้ลูกให้เต้า โดย
อ๋อ
ชื่อข้าวกินคือเก่า ลูกบ่มีเกิบมีชงมีเสือปัดคอเงินน้ำเพิ่น
โดย
มาชื่อ
โดย แต่ว่าเรามีข้าวกินแล้วไปหายังว่าพอได้เงินเก็บมันก็ไคอยู่เนาะ
ยังใครแน่คันมีเข่านะใครแน่พอดีใจแน่
อื ม
คันได้ข้าวกิน
โดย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 
คันบ่มีข้าวแล้วก็บ่ยู่บ่ยุ่นละลูกปัดสี่คนละ
อ๋อ
ปัดพร้อมดีกินข้าว
โดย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  โอ้พี่น้องเอ้ยเราก็ได้ ตอนนี้ก็ยังไปอยู่คือเก่าเนาะยังบ่มี
ไป คันเพิ่นจ้างตัดอ้อยบัดเพิ่นบ่มีบ่อนจ้างแล้วก็
อื ม
บ่มีละคันเฮ็ดทานบัด บ่มีไม้มีตอกก็ไม้เพิ่นมีแต่เพิ่นขาย
อืม โดยโดยโดย
สิได้เฮ็ดโบ
อ๋อ
ขอเฮ็ดนำหมู่หมู่ก็ให้เฮ็ดบัดสองส่วนสามส่วนเจ้าก็บ่ได้คือเก่า
โดยโดย
เพิ่นบัดไม้เพิ่นรถเพิ่นตัวมันมีแต่แฮง
อ๋อ
เพิ่นปันสามส่วน
โดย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  จ้างรถจ้างรางไปอีกเนาะ
จ้างรถไปตัดอ้อยกับมือ10มือ10ปัดได้มือ40ปัดไหนรถ10ปัดยัง30
โอ้
มาบัดโฮมไว้
อืม ข้าวก็สอบหนึ่งก็เบิดตั้งแต่หลายแสนเนาะ
สอบหนึ่งคันเป็นสอบกับ350,000
อืม350,000พอดี1,000บาทพี่น้องเอ้ยสอบหนึ่ง
โดยพอดีพันเพิ่นละเว้าสอบละพันพุ่นละเพิ่นเว้านั่น
อื ม
ขอเอาเทื่อละแสน เทื่อละได้ครึ่งสอบครึ่งนี่แหละมา
โดย กำได้จักสอบหนึ่งก็ได้กินเถิงเติบอยู่เนาะ
สู่ลูกกิน หึงคันได้สอบหนึ่ง
อ๋อ
กะบอกครึ่งและเดือนนั้น
อืม
หากใครแน่
โดย
พอใครแน่ยังว่าเฮาหาตืมเทื่อเล็กเทื่อน้อย
อืม แม่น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  แต่มันบ่มีต้นทุนเลยนี่เด้มันยากเนาะ
บ่มีทุนนี่แล้วพอดีชื่อมาบัด ตัวบัดลายคนมาแห้งวาบวาบวาบแล้วมาก็ดิ
อื ม โดยพี่น้อง
คือเบิดไว้ชูตักถ้วยนึงก็คือวาบโลด
<laughs>
โอ้ยนะทีละลูกไปล้างมือกับ
อืม
อุกอังกับมูมาแพ้มา พายก็ไปสู่อยู่แล้วก็ตัวเองไปอยู่
อืมเจ้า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 
แพ้แจกแพ้เว้นกัน
อ่า เพราะว่าอัน เวลาเรามันอยู่บ้านนำเมืองนำหมู่ก็ต้องได้จ่ายเนาะ
ได้ไป ได้ไปกับบ่ซ้ำมูแล้วเทื่อ5,000 ผัวแล้วไปจักดีละผัวนะ
อ่าได้ อื ม
คำผัวไปมุ่งปัดผู้ใช้10 50เลยจ้าก็จะไป
อื
ไม่ไปแล้วอยากอายมุ่ง
ม อืมโดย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  เพราะว่าอยู่นำบ้านนำเมืองหมู่เพิ่น
อยู่น้ำบ้านน้ำเมือง
บ่จักว่ามีหรือบ่มีด้วยเนาะ
เพิ่นบ่จักและเพิ่นใบเว้นภัยทุกข์ภัยยากไปแต่เหือแต่แห้งเพิ่นกับบ่ติ
อ่า แม่นแม่น
ไปช่วยไปหนึ่งเข่าเป่าไผ่น้ำมูล้างถ้วยล้างจานนี่แหละ
มีบุญมีศีลเพิ่นก็ต้องมาแผ่มี
เพิ่นแพ้เพิ่นไปเว้นภัย
เออ
แม่นหลังเฮือนละเพิ่นขึ้นแพ้โลดเพิ่นไปติทุกข์ติยากแต่เองนี่แหละอายเพิ่น
แม่น แม่นแม่น
เพิ่นไปติดอกเพิ่นไปเว้าดอก
อืม
ว่าเจ้าทุกข์เจ้ายากบ่เว้าบ่แพ้เพิ่นแพ้กับคน
พี่น้องพากันนอนอยู่นี่นะบัดมาก็บ่
นอนอยู่นี่แหละอันย่าเอ้ยมาออกมาแล้วก็นอนแหละกันไปพุ่นกับปูแพยางแพหนึ่งปูเอาสาดปูแพหนึ่งมง
โอ้ อื ม
เพิ่นผู้เจ้ารถแล้วเพิ่นนอนอยู่รถ
อ๋อ
ถ้าเฮาละนอนอยู่ดินเบิดครอบเบิดครัวน่ะฮุบไปสี่คนหาคนหกคนละทั้งพ่อทั้งแม่ละ
โดย
ไปนอนบัด ออกมาเมื่อยแล้วออกมามันเมื่อย ฮ้อนแบบนี้แห้งเมื่อย
อื ม
ว่าแต่เมื่อยมันฮ้อน
เนาะ โดยพี่น้องเอ้ย ไปหมุนป่าอ้อยโดดคันคายกับคันคายเนาะอ๋อ
บน แนว ไป แหละลูกก็เอานั่งน้ำอยู่ในแล้วอ้อยนั่นแหละ
อืม
นั่งเทื่อก็ได้200,000 300,000ออกมาบัดลิ้วใส่เข่า
อืม ซื้อข้าวเบิดไป
ซื้อข้าวบัดเบิดพริกเกลืออันหมักพริกบัดกำหนึ่งต่อ5,000
อืม โดยโดยโดย
มันมีแต่อันแพงมันไปติเพิ่นแต่เองบัดบ่มี
อืม
กินไปวัดนี้แล้วง่าย
โดยมันบ่มีดอกเฮ็ดหยังก็ยากไปเบิดเนาะ
มันบ่มีแล้วว่าแต่คิดใส่ว่าแต่คิดสิบ่ได้หยังแล้วแหละ
อื ม แม่น
คำคิดไปนี่แหละคำตัวเองบัดแนงชูวันนี้แล้วไป รับจ้างทำงานไม่แน่กันเพิ่นผู้ลูกไปกรุงเทพกรุงไทยได้แหละ นี่แต่ตัวเอง
อืม
บ่จักวัดหาแล้วว่าแต่ นั่งมือก็นั่งก็อุบอังเลย
อยู่ก็อยู่จั่งซี้พี่น้องกระต๊อบน้อย มัน ผุพังเบิดแหละเนาะอาศัยหม้องที่เขาอยู่พี่น้องเอ้ย
ทั้งแล้ว หญ้ายูก็บ่มีอันมุงอันยังละ
อืม บ่มีความปลอดภัยเลยพี่น้องเอ้ยจักอิหยังยาอยู่ไปแบบซี้แล้วก็
มันไป
พาลูกพาเต้าอยู่ไป
อยู่วัดนี่แหละ
อันนี้คนผู้หล้าบ่ลูกหมอน้อย
ผู้ละอันนี้
อ๋อ
ผู้น้อยแหละ
โดย เราก็มี
เบาเอามาให้ก็จื้นแหละถ้าเฮามันดีใจแล้วโอ้ยแม่ได้กินข้าวแล้ว
อืม
เอาเกียงทองเอามาให้ ข้าวสอบนั่นก็ได้กินก็ไม่ให้โยบ
โดย เราก็มาฮับมาก็แต่เฮิงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาหาเราก็แต่ยามฝนพู้นแหละแล้วก็บ่ได้มาเลย
น้ำพ้นพ้น
โดยมาอีกรอบนี้ก็ยังคือเก่าพี่น้องเนาะยังบ่ได้
ก็คือเก่าแหละง่ายเอ้ย
ยังอยู่บ่อนเก่าอยู่ <laughs> ยังบ่มีผู้ชดผู้ช่วยเลาบัดไม้อันนี้ไม้ของไผซะอัน
ทางไปทางมาเลย ไม่อันนี้แหละ
มากองอันนี้
ไม่ มาหันแหละเฮือนหลังนั้นแหละเพิ่นมากอง
อื
อันนี้แหละคอไม้แต่เฮานี่แหละคอไม้เศษเพิ่นอันนี้
ม
อยากเพื่อได้ปุกได้อันนี้
อืม โดยโดย
บัดปุกบัดอุกน้ำอันมุ้งบาดเสานี่แหละเสาเพิ่น
อืม
เสาเพิ่นผู้สิมาปุกเฮือนปุกชานนี่
โดย
ดินเจ้าดินเจ้าดอนเพิ่นนี่แล้ว
อืม แต่คำสิขอปลูกนำเพิ่นนำหมู่นี้ก็ได้อยู่บ่เพิ่นให้ปลูกอยู่บ่สมมุติว่าปลูกเรือนปลูกชานก็ได้
จักแล้วก็มีไม้อันปุกอันย้อนั่นยังบ่จักน้ำเพิ่น
อืม
สิได้แล้วคันเกัดเชิญสิให้ชื่อดินคือเก่าในบ้าวเอ้ยเจ้าปัดสิบ่ไปใส่ ปัดสิคออยู่ปัดบ่ไปใส่
อืม อืม
ไปใส่กับบ่มีบอนอยู่ไปคอใส่กับ ได้ดอกบอนเล็กบอนน้อยแล้วชมคอบ่มีเงินมีคำให้เพิ่นแล้ว
อืม โดยโดยโดย
เพิ่นบัดหน่อยนึงเพิ่นปัดสิว่าปุกของเพิ่น
อืมๆๆแม่นๆๆ
ไม่ฉีดไม่เรือละขอน้ำนั่นละห้อย
อืม
องซอยเพิ่นนั่นแล้ว
อื
มาแล้วพอได้เห็ดเตียงเห็ดโต๊ะใช่แหละ
ม
เถื่อมันหักมันเพน่ะแบบนี้แหละมันเพเบิดแหละ
โดย อืมแบบคือยามฝนยามหน้าก็อยู่บ่ได้เด้เนาะอืม
บ่ได้แล้วผัดอุกน้ำอันมงบาทนี่
โดยโดยโดย
ไปยางผัดอยากเอาขัง
โอ้ยเดี๋ยวเราไปเอาข้าวมาให้ก่อนเด้อซะ เราซื้อข้าวมาให้
ยาทุอัญญาเอ้ย
เอาข้าวมาให้กระสอบหนึ่ง โดย <laughs> โอเคเนาะพี่น้องวันนี้ก็บ่เตียงสิไปเอาข้าว มาให้เลาก่อนกระสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใกล้ได้ลูกเอ้ยใกล้รถเพิ่นแล้ว
ไปพี่น้องเอ้ย คนกุ้มๆเบิดพี่น้องใส่ลายมือเลยเนาะ ทางแดงทางอุกลัง โอเค พี่น้องเอ้ย
โอ้ยดีใจดีนะ ได้กินแล้วบา
โอเคเนาะพี่น้องเนาะได้เอาข้าวมาให้เรากระสอบหนึ่ง โอ้ย ก็พอได้กินเลยเนาะ
กินแล้วนะได้กินแล้วว่าแต่จืดมาดีใจแล้วบ้าน
<laughs> โอ
แต่ซ้ำสิจืดเฮานะ
้
ให้บาได้ละจืนได้
โดยโดย
อยู่ได้เฮิงเติบแล้ว
ได้ข้าวกระสอบหนึ่งนี่ก็ดีใจเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ดีใจว่าแต่ว่าได้ดีใจ
โอ้
คำปูชื่อบัดบ่ได้กินนะย่าเอ้ยกอบนึงกับคันบอกเอิ้นออก
อืม
อันนี้ได้กินข้าวกินน้ำย้อน
โดย เอากับหมี่ไปต้มสู่ลูกกินเด้อ
โอ้ยสาธุอันย่าเอ้ย
โดย <laughs>
จืนแล้วว่าแต่จืนแล้ว
กินอยู่บ่หมี่ <laughs>
ได้กินแล้วคำไม่ได้กินจักเทือ
อืม
เบ้ามาให้นะกั ลวกลงข้าวกินว่าแต่พอเดียวโล
แซ่บแล้วหมี่ก็เนาะ
แซ่บว่าแต่แซ่บ
เออ
กินซ้ำได้ละลูกฮะนะ
พี่น้องเอ้ย สิได้มันแตกต่างกันเนาะ
หอม
ได้กินหมี่กินอันนี้ก็แซ่บพี่น้องเอ้ยมันบ่มีแนวกิน
แซ่บแล้วลงกับข้าวกับน้ำนี่แล้วยอมกินลูก้เอ้ยสิตื่นมาลวก
โอ
ลงข้าวใส่
โดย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 
เถื่อเอ้ยไปโรงเรียนแล้วเพิ่นหุงข้าวมาญาติเดียวลง
อื
ข้าวก็ดี
มอ่ะปรุงลงก่อนครับปรุงลงก่อน
ยาลูกยาอย่าปงลงลูกปงลงอย่าจม
แล้วจั่งกินไปถ้าต้มสู่เอื้อยกินเด้อ
อย่าจมลูก
โอ้พี่น้องเอ้ย
จมอย่าจม
เราก็บ่ได้แวะมาแต่หึงเนาะมาแวะหาเลาเลาก็มาแต่ตัดอ้อยพี่น้องเอ้ย
โดย ตัดอ้อยได้อยู่นะเอ้ย
พอดี แล้วก็ได้หยังสู่ลูกกินมื้อนี้ข้าวแลงบ่มีหยังบ่
ใบมีหยังกินใบมี
ก็สิได้ต้มหมี่นี่แหละนี่เนาะ
จะได้ต้มมีนี่แล้วจื้นแล้วมัน ดีใจแล้วว่าแต่จนอยากซักขายอกได้บาทใดเท่านั้นได้เข้านี่แหละจื้นว่าแต่จื้นได้เข้านี่
โดย ได้ข้าวนี่คือว่าดีใจสุดๆเลยเนาะ
แต่จื้นแต่แท้ว่าแต่ดีใจอยากซักขายอกลุด ทำได้พาลูกกินได้ชูลูกกินอันนี้เอ้ย
โดยพี่น้องเอ้ย
จื้นว่าแต่ดีใจ
เพราะว่าข้าวมันก็สำคัญเนาะ
สำคัญเลยตัวเขานี่เขากินยังต่างก็บ่ได้
โอ้ แม่น
ตัวเองผู้ใหญ่ยังว่าอดอ้อมไปก็ยังว่าใครแน่
ได้ข้าวนี่ดีใจสุดๆเลยแล้วก็พี่น้องเอ้ย
ตะบาบลูกนี่ แต่ดีใจว่าแต่ดีใจนะเอ้ยได้ของอยู่ของกินก็ดีใจ
โอ้
ได้ชูลูกกิน
โดย โดย
ก็ได้ชูลูกกิน
เอากับเราสิเอาเงินให้เจ้า50,000เด้อ
โอ้ย
ไว้ซื้อน้ำคบน้ำกินให้ลูกให้เต้าเจ้ากินหั้นแหละ
สา ธุ ว่าแต่เบ้าเองก็ให้ร่ำให้รวยว่าแต่ให้ชื่อ
โดย
ของห้องดังว่าแต่ยิ่งยิ่งให้ได้ช่วยผู้ข้า ให้ได้อยู่ได้กินย้อน สา
โดยสาธุ
ธุผู้มาช่วยก็ดี
อันน่ะข้าวน้ำนี่ก็กับมีนี่ก็เป็นเงินของแม่สุปไทยเด้ออยู่ทางประเทศไทยพู้นแหละฝากให้เอื้อยอวยพรให้เพิ่นแหน่เว้าซุนี้เด้อเอื้อย
สาธุแม่ใหญ่ก็มาแต่ให้ร่ำให้รวยผู้มาช่วยเข้าผู้ข้านี่ ว่าแต่ให้
โดย
รวยว่าแต่ให้ชุกยิ่งยิ่งขึ้นให้ผู้ข้าได้เพิ่งได้อีงอันย่าเอ้ย แต่สาธุให้ร่ำให้รวยให้ ว่าแต่ให้ได้เพิ่งได้อาศัยว่าแต่เพิ่งอยู่นี่ได้อยู่ได้เช้า ได้อยู่ได้กินข้าวย้อนว่าแต่ผู้ข้านั้นดีใจจนว่าอยากซักขยอก ได้ข้าวได้น้ำกินอันย่าเอ้ย
โดยโดย
แต่ให้ช่วยไปให้เบิ่งผู้ข้าได้
โดยเอาจั่งใดก็สู้ๆเด้อเอื้อยเด้อ
ข้าก็ให้ได้อยู่ได้กินแล้ว สาธุ
โดยโดย
บ่าวเกียงทองเองก็ให้ร่ำให้รวยให้ได้มาช่วยผู้ข้าตลอด ให้เบิ่งให้แยงผู้ข้าอยู่นี่แหละ
โดยโดย
บ่าวเกียงทองก็ให้ร่ำให้รวย
เอาเราก็ได้มีโอกาสเอาข้าวมาให้เลาหนึ่งกระสอบพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ พอเราได้ช่วยได้โยดไปอีกหั้นแหละเนาะได้ต่อชีวิตไปอีก
โอ้ยว่าแต่โยดอลีว่าแต่โยดอลีอันย่าเอ้ยว่าแต่จื้นว่าแต่โยดกาแต่โยด
<laughs> โด ย <laughs>
ซื้อปันแห่ง200,000 300,000อันนี้สิหาสิได้ได้บ่เคยได้จักเทือ
โด
ขอน้ำบ้านน้ำเมืองก็ไปติเพิ่น
ย โดยเพื่อสิได้สอบ
ได้ก็ไปสั้นแล้ว
เพื่อจะได้สอบหนึ่งก็บ่ง่ายๆเนาะ
เบิดบ้านพุ่นแหละหอบบ้านสองบ้านสามบ้านพุ่นแหละบ้าวเอ้ย อันนี้ผู้เดียวมาเปะให้คือดีใจว่าแต่ว่าคือใจดีกระดอกกระเดีย
โดย
เป็นคนมาแต่สิได้จังปะว่าใจบุญกระดอกกระเดีย
<laughs>
ทั้งเข่าทั้งเงินของอยู่ของกินว่าแต่ให้ร่ำให้รวยบ้านนี่
โดย โดย เพิ่น เพิ่นก็เป็นคนไทยพู้นดอกบ่แม่นคนลาวเราซ้ำแต่เพิ่นก็ใจบุญเนาะ
เอ้ ย แม่เพิ่นก็ใจบุญกระดอกกระเดียมาช่วยคนทุกข์คนยาก
เพิ่นเห็นคนทุกข์แม่นเห็นคนทุกข์คนยาก
เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงกระดอก นี่บ่าวเกียงทองเองก็
โดย
อยากช่วยท่านบ่อยากช่วยก็บ่ได้กินนะญ่าเอ้ย
โดยโดย โดยเราก็เป็นผู้เอาของเพิ่นมาให้เนาะเป็นสะพานนำของเพิ่นมาให้
บ่าวบ่เอามาให้ก็บ่ได้สิรู้จักเพียงแต่เฮา
โดย <chuckles> โดยโดยโดย
แต่ให้บ้าวก็ให้ร่ำให้รวยให้ได้ชื่อได้เสียง
โดยสาธุเนาะ
ไปใช้ก็มีคนช่วยคนชู้
โดยเอาบัดนี้ก็ไปสู่ลูกสู่เต้ากินเด้อเฮาก็ขอตัวเมื่อก่อนเด้อเด้อบัดนี้เด้อ
สาธุบ่าวเอ้ยให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแห้งเจ้าก็ได้
เอาอยู่ดีมีแฮง โดยโดย กลับก่อนเด้อหำเด้อ บ๊ายบายบ่าวบ่ได้ซื้อขนมมาฝากครับเดี๋ยวแม่ไปซื้อให้เด้อเดี๋ยวบ่าวเอาเงินให้แม่ตัวใด
บายกันลูก <laughs>
บ่ได้มีขนมฝากซ้ำมื้อนี้
จืนแล้วได้กินแล้ว
กินมี่นี่แหละเด้อหำเด้อ
กินมี่นะลูกกินมี่กับข้าว
โดยโดย
บ่าวนั่นเอาให้ชุบนึงละ
โดยเอ้าเราขอตัวกลับก่อนบัดนี้
ได้กินแล้ว สาธ
โดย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 
ุอันยายให้ร่ำให้รวยเด้อให้เบิ่งให้แยงอยู่นี่ได้
สาธุเนาะโดยโดย
ให้ร่ำให้รวย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณแม่สุภไทยอยู่ทางประเทศไทยเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียงซื้อข้าวสาร10กระสอบก็ บ่เตียงก็แบ่งให้คนละเทื่อละสอบเทื่อละสอบพี่น้องเนาะ ของเอื้อยแต่งเราก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ทุกข์ยากขาดแคลนแล้วก็มาขออาศัย ที่เพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะหม้องอยู่หม้องนอนเราก็อยู่ซี้แหละพี่น้องตะกี้บ่เตียงมาแรกๆยามฝนน่ะมันสิเป็นผ้าอ้อมไว้ แต่ว่าตอนนี้มันร้อนเราก็ได้รื้อออกเบิดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ไปตัดอ้อยตัดมันรับจ้างพี่น้องพอได้มาซื้อข้าวกิน นี่แหละหม้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็หม้อง หม้อแหกใส่กระโปะก็อยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่หม้องติบข้าวติบน้ำนึ่งข้าวนึ่งน้ำหวดเราก็ หม้องนอนอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าบ่ได้มีหยังเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเอื้อยเราก็ ยังขัดสนอยู่พี่น้องเอ้ยพอสมควร <sighs> บ่เตียงก็ได้มีโอกาสเอาข้าวให้เรากระสอบหนึ่ง พอได้ต่อเราไปอีกเนาะพี่น้องเนาะพอได้ช่วยเราบ่หลายก็น้อยพี่น้องเอ้ย อ้าวต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีและแม่สุภไทยอยู่ทางประเทศไทยเนาะเพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่เตียงซื้อข้าวซื้อน้ำพี่น้องเอ้ยขอให้แม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เงินแสนเนาะเจ้าให้มาส่ำใดขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ